ก็สวัสดีดูทุกท่านครับเราอยู่ในการ MrGotTH เราอยู่ในเกม Drive Zone Online นะครับ พอดีว่ามีน้องคอมเมนต์มาให้ผมรีวิวรถสำหรับมือใหม่นะครับ ผมก็แนะนำเป็น Dodge Challenger นะครับ ซึ่งคันนี้เป็นรถคลาส A อยู่ในร้านค้าราคา หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่น เหรียญนะครับ ความเร็วเริ่มต้นของคันนี้ก็จะมาประมาณนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งน้องเขาบอกว่าให้แต่งให้มันจูนแรงๆ ผมก็จะให้ดูนะจูนยังไง ประมาณนี้นะครับ ความกว้างของล้อบวกหนึ่งนะครับ เครื่องยนต์ก็สุดทุกอย่าง ใส่แบบแดกไป ส่วน ส่วนโช้คก็ใส่อันนี้ไป แดก ใส่ ใส่ยางแดก เบรกก็ไม่ต้องถอดนะ ก็ประมาณนี้ ไป ไปดูความแรงของรถกันเลย โอเค คลิปที่ทุกคนเห็นไปเมื่อกี้เป็นสูตรจูนในไทยนะครับ แต่ไปแข่งกับต่างชาตินะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมนะครับ